นี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ วันนี้เราจะมาลง mod Minecraft นะครับแล้วเราจะเล่น mod จนจบเลย โอเค ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาโหลดอันนี้ก่อนเลยนะครับเรียกว่า Block Launcher เนี่ยแบบเนี้ยใน Play Store นะครับ ผมโหลดอันฟรีมา จากนั้นก็โหลดอันนี้ mod Minecraft PE mod for Minecraft PE เนี่ย อันเนี้ยไอ้รูปเครื่องจักรเหมือนตั้งค่าเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปดูเลยดีกว่าอ๋ออยู่ไหนนะนี่ไง Play Store เดี๋ยวเข้าไป เขียนว่าบล็อกเนี่ยครับ ปี Block Launcher เนี่ยครับ โอเคแล้วจากนั้นก็โหลด mod for Minecraft PE นะครับ เนี่ยอันแรกนะครับก็จะเห็นออกครับ โอเค จากนั้นก็เข้า Launcher นะครับ Launcher เข้า Launcher ก่อนนะครับ ไม่ต้องเข้า Minecraft PE นะครับ ไม่สิ เราต้องไปลง mod ก่อนต้องเข้า mod ไอ้นี่นะครับ Minecraft PE ที่เราโหลดไว้ กดอันแรกครับ กดอันแรกครับ เห็นไหมครับ มันจะมี mod ให้ขึ้นเลือกเลย ผมเอาเอ็นเดียวกัน อันที่3ยกตูดซ้ายยกตูดมาแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ เราจะกดก็กด Intel นี้นะครับ LNSTALL นะครับ กดรอแป๊บนึงครับจนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้กด Import ครับโอเคเราก็กดออกได้เลยครับเข้า Launcher นะครับ แล้วมันจะมีแบบนี้ มันจะเข้า Minecraft ให้เลยนะครับ แล้วจากนั้นมันจะมีไอ้รูปเครื่องจักรเรากดเข้าไปครับ กดอันที่2โอเคนะครับโอเคเนี่ยครับ อันแรกเนี่ยผมโหลดไว้แล้วไง โอเคนะครับ เข้าไปเร็วนะครับโอเคมันจะขึ้นแบบนี้ให้ แบบนี้ครับจึ๊บ เนี่ย ถ้าเดินธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดวิ่ง เอ้ย ไม่สิ เนี่ย วิ่งครับ มันจะเร็วขึ้น กดอันแรกครับ ของ walk เนี่ย ผมกดเป็นเดินธรรมดา โยกตูดนิดหน่อย ปุ๊บ เป็นไงครับ ยกตูด ยกตูด โยก โยก แล้วมันจะเดินช้าลงครับ ปึ๊บ โอเค จากนี้ไป ผมจะขอทำการ อุ๊ย หลุด ตอนนี้ไปผมจะทำการจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ลาก่อนนะครับ จบด้วยภาพอันดีงาม จึ๊บแป๊บนะครับ ปึ๊บแป๊บนะ โจ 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 ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ ปึ๊บ ไปแล้วนะครับ